สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอำพันธ์วิทยุสื่อสาร คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ Motorola GP559 นะครับเป็นตัวนี้นะครับ Motorola GP559 นะครับเล็กกระทัดรัดนะครับตัวนี้นะครับรูปทรงสวยงามนะครับเนี่ยครับ พอดีเหมาะมือนะครับนี่พอดีเหมาะมือนะครับเนี่ยครับ เหมาะมือนะครับเดี๋ยวผมเปิดเครื่องขึ้นมาก่อนนะครับ เปิดเครื่องขึ้นมานะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้ผมจะบอกคุณสมบัติของเครื่องตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้รองรับ 4 แบนด์นะครับโอ้ สบายเลยครับตัวนี้นะครับท่านที่มี หลายความถี่นะครับท่านซื้อตัวเดียวก็ได้ครบเลยนะครับผมจะสมมุตินะครับ153นะครับ153 230นะครับอันนี้เป็นความถี่สมมุติเนี่ยครับความถี่ย่านดำได้เลยนะครับ ย่านแดงนะครับ245 245 000นะครับเนี่ยครับย่านแดงได้เลยนะครับย่าน400นะครับ400นะครับ480นะครับอันนี้สมมุตินะครับเนี่ยได้เลยนะครับรองรับ แบนด์ที่4ก็คือ Air Band นะครับ Air Band ก็คือการ สนทนาเครื่องบินนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ Air Band นะครับเนี่ยครับ โอ้สุดยอดครับตัวเดียวนะครับรองรับทุกแบนด์นะครับตัวนี้นะครับเรามาเข้าโหมด วิธีบันทึกช่องพร้อมกันนะครับเดี๋ยวผมให้ชมนิดหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ ถ้ามาเจอในโหมดแบบนี้นะครับเนี่ยครับ CH001 นี่ก็คือหมายความว่า มันอยู่ในช่อง Memory เดี๋ยวผมสมมุติตัวจริงเลยนะครับสมมติว่าเราจะบันทึกช่องนะครับเราเปิดเครื่องขึ้นมาปุ๊บ นะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับมันจะอยู่ในโหมด001นะครับตัวนี้ ถ้าอยู่ในโหมด Memory นี้นะครับเราจะกดความถี่ไม่ได้นะครับนี่ครับเราจะกดความถี่ไม่ได้ ต้องเอา001ออกก่อนนะครับ001ออกก่อนวิธีเอาออกก็คือให้กด สี่เหลี่ยมไป1ทีครับให้001มันหายเห็นไหมครับบนนี้ครับกดไป1ทีนะครับเอาใหม่นะครับ กดไป1ทีครับ001ปุ๊บ เห็นไหมครับมันก็จะเป็น VFO เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ใส่ความถี่ได้เลยนะครับผมสมมุติ144 900นะครับ900นะครับสมัครเล่นนะครับตัวนี้นะครับ144 900เสร็จแล้วนะครับให้กดเมนูนะ1ทีนะครับเพื่อจะเข้าโหมดเมนูนะครับกดเมนูไป1ทีนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับมันจะขึ้นโหมดที่1เราก็ถอยลงนะครับถอยลงไปเมนูที่34นะครับ หรือเราจะกดแบบลัดนะครับกด34เลยครับ34เลยนะครับปึ๊บ มาเมนู Save CH เนี่ยเป็นตัวนี้เลยครับทีนี้เราก็กดเมนูไป1ทีครับปึ๊บ มันก็จะ ขึ้นช่องนะครับให้เราใส่นะครับเนี่ยครับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ทั้งหมดมันมี 999 ช่องนะครับเหลือเฟือเลยนะครับเหลือเฟือเลยนะครับนี่ครับ ทีนี้เราก็ เริ่มบันทึกเลยนะครับ เลือกกดเมนูไปหนึ่งทีครับ ปึ๊บ เราก็เลือกช่องนะครับเราจะใส่ไว้ที่ช่องไหนนะครับนี่เลือกตามต้องการนะครับ ผมสมมุติจะเอาไว้ที่ช่องที่1นะครับไว้ที่ช่องที่1นะครับ เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปึ๊บ เห็นไหมครับเสร็จแล้วกด exit ออกมาครับปึ๊บ ก็มาอยู่หน้า ปกติหน้า VFO นะครับทีนี้เราจะดูว่า 144 900เนี่ยมันอยู่ที่ช่องที่1ไหมนะครับ ให้ท่านกด สี่เหลี่ยมไปหนึ่งทีครับให้กดสี่เหลี่ยมไปหนึ่งทีนะครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับ CH001 ก็คือ 144 900 ก็คือช่องที่1นั่นเองนะครับ ช่องต่อไปก็ทำเหมือนเดิมครับให้กด สี่เหลี่ยมนะครับให้กดสี่เหลี่ยมไปหนึ่งทีครับปุ๊บเห็นไหมครับมันก็จะหาย เห็นไหมครับทีนี้ วิธี standby นะครับวิธีผมจะ สมมุติอีกช่องนะครับ168นะครับ168 475นะครับ475บันทึกก็เหมือนเดิมครับบันทึกก็เหมือนเดิมนะครับ วิธีบันทึกนะครับก็กดเมนูนะครับเพื่อจะเข้าเมนูครับเมนู34เมนูนี้เลยนะครับ กดเมนูไปหนึ่งทีนะครับทีนี้ก็เลื่อนมาเป็นช่องที่2เห็นไหมครับ ได้ช่องที่ต้องการแล้วให้กดเมนูเดี๋ยวผมให้ฟังก่อนนะครับปึ๊บ
Save channel.
นะครับก็คือบันทึกเรียบร้อยนะครับทีนี้เข้ามาดูใหม่นะครับ กด สี่เหลี่ยมครับปึ๊บ นะครับกดสี่เหลี่ยม กดลูกศรขึ้นมาหนึ่งทีเห็นไหมครับเป็นช่องที่2อ้าวเนี่ยเข้ามาแล้วครับ มาเลยนะครับเดี๋ยวหรี่เสียงไว้ก่อนนะครับ ทีนี้วิธี standby นะครับท่านจะเอาช่องที่1ไว้ข้างล่างก็ให้กด AB ครับนี่ครับ AB ปึ๊บAB ปึ๊บ ให้ตัว main มาอยู่ข้างล่างนี่ก็คือ standby ช่อง main นะครับทีนี้เราก็เลื่อนลูกศรลงนะครับเพื่อจะเอาเลข1มานะครับลูกศรลงนะครับ เดี๋ยวเข้าโหมดเมนูยัง เดี๋ยวเข้าโหมด ให้เป็นตัวเลขนะครับก็กด001เลยครับ001นะครับ ปึ๊บ144 900เห็นไหมครับถ้าจะเอา ช่องที่2ไว้ข้างล่างก็กดเห็นไหมครับง่ายๆนะครับนี่ครับ เลือกเอาเลยนะครับเลือกเอาเลยถ้าจะเอาไว้ข้างบนก็กด AB เอาเลข1ไว้ข้างบนนะครับเนี่ยถ้าจะเอาไว้1ไว้ข้างบนแล้วก็กดลูกศรลง เห็นไหมครับวิธีบันทึกช่องนะครับถ้าเราจะวอช่องล่างก็กด AB นะครับนี่ AB มันตัวเมนมันจะขึ้นนะครับก็กดวอได้เลยเห็นไหมครับ ถ้าเราจะวอตัวบนก็กด AB เห็นไหมครับ วอได้เลยนะครับ ง่ายๆครับไม่ยากครับวิธีบันทึกช่องนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ